อาจารย์ไม่ไปเอาเอาเหยียบนู่นก่อนเดี๋ยวผมจัดการ
อันนี้ผมเหยียบตรงแล้วเอาเอาวางไปเลย
เอาไม่เป็นไรไม่ไม่เอาวางไว้ก่อนเอาวางไว้ก่อนเดี๋ยว
เอาวางไว้ข้างบน
ตัดปลายนี้ก่อนตัดปลายนี้
เอา
นี่
จับไปจับไปวางไว้วางไปเลยอ๋ออาจารย์อารมณ์
วันนี้เราก็ปูเหล็กก่อนนะคะ เพราะว่าปูนไม่มานะคะ
เราสอนเข้าแล้ว
วันนี้พรุ่งนี้ปูนถึงจะมาเท วันนี้เตรียมเหล็กก่อนนะคะ
ดูดิทางนี้มันทางนู้นมันอันไหนมันสะดวกกว่ากันดูดิโอ้ยดูให้มันครบ
เอา
จะจะเอาทางไหน
เอ้ยจับเหยียบไว้ดิเหยียบไว้จะตามมาอะ
เอาก็วางไว้ที่น่ะ เอาก็เวียงไว้ดิ
ผมจะดีดตากันไม่แบบ
เดี๋ยวมันจะใส่ตาเหยียบไว้
เออก็แค่นั้นแหละ
เหยียบไว้เหยียบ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 
ของขึ้นแล้ว
ทางนี้มันสะดวกกว่าทางนู้นมันเครื่องไม้เครื่องมือวางเต็มไปหมดนี่ไปดึงอะไรไปฝั่งนู้นทำงานอ่ะดูให้มันรอบคอบหน่อยดิ
อ่าเดี๋ยวปล่อยมือมันก็จะดีดโอ้ยยาวเว้ยอาจารย์ อันนี้มันไม่แพ้อันนั้นเลยนะเนี่ยป๊อดพลิกคว่ำพลิกคว่ำพลิกคว่ำดึงมาดึงมาชัวร์ไอ้ไอ้นี่ดึงมาดึงดึงมาจะติดรถพอไหมดึงมาไปดิจะปล่อยมันก็พูดไปหาคน